เรียนคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าร่วมประชุม กองการเจ้าหน้าที่ขอรายงาน ตำแหน่งสายงานผู้บริหารที่ว่างเกิน หกสิบ วันจำนวน สิบเอ็ด ตำแหน่ง ดังนี้ หนึ่ง ตำแหน่งรองปลัดเทศบาลนักบริหารงานท้องถิ่นระดับกลาง สอง ผู้อำนวยการกองการท่องเที่ยวและกีฬานักบริหารงานทั่วไประดับกลาง สาม ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่นักบริหารงานทั่วไประดับกลาง สี่ หัวหน้าฝ่ายสาธารณูปโภคนักบริหารงานช่างระดับต้น สำนักช่าง ห้า หัวหน้าฝ่ายเครื่องจักรกลนักบริหารงานช่างระดับต้นสำนักช่าง หก หัวหน้าฝ่ายแผนงานและโครงการนักบริหารงานการศึกษาระดับต้นสำนักการศึกษา เจ็ด หัวหน้าฝ่ายกิจการโรงเรียนนักบริหารงานการศึกษาระดับต้นสำนักการศึกษา แปด หัวหน้าฝ่ายวิชาการนักบริหารงานการศึกษาระดับต้นสำนักการศึกษา เก้า หัวหน้าฝ่ายการศึกษานอกระบบ และตามอัธยาศัย นักบริหารงานการศึกษาระดับต้นสำนักการศึกษา สิบ หัวหน้าฝ่ายผลิตนักบริหารงานประปาระดับต้นกองการประปา สิบเอ็ด หัวหน้าฝ่ายบุคลากรทางการศึกษานักบริหารงานทั่วไประดับต้นกองการเจ้าหน้าที่ โดยตำแหน่งดังกล่าวให้เทศบาลรายงานกทจังหวัดภูเก็ต เพื่อกทจังหวัดภูเก็ต จะได้ดำเนินการสรรหาหรือรายงานกทดำเนินการสรรหาต่อไป กองการเจ้าหน้าที่ขอจบการรายงานขอบคุณครับ